เปิดชีวิตรักเศรษฐา-อรัญญา จับมือเคียงข้างจนนาทีสุดท้าย น้องมีบุญคือดวงใจ หลังจากสูญเสียตำนานวงการบันเทิงอย่างอาต้อยเศรษฐาศิริฉายา คนข้างหลังอย่างอาเปี๊ยกอรัญญานามวงภรรยาสุดรักสุดอาลัย โดยเปิดเส้นทางชีวิตคู่รักอันมั่นคงยาวนาน อาต้อยกับอาเปี๊ยก เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ เปี๊ยกโปสเตอร์ ทาบทามอรัญญานามวงศ์มารับบทนางเอกในเรื่องโทน เรื่องนี้มีวงดนตรีชื่อดังในยุคนั้น ร่วมแสดงด้วยก็คือวง The Impossible คือมีนักร้องนำอย่างอาต้อยเศรษฐาศิริฉายา เพจบันเทิงเรื่องอดีตนะครับเคยเล่าว่า เวลาอยู่เบื้องหลัง อาต้อยเศรษฐานั้นจะเป็นคนอารมณ์ดีร่าเริง ที่สำคัญอรัญญาชื่นชอบบทเพลงที่เศรษฐาร้องมาก ถึงขนาดที่ว่าหลังจากว่างจากงานจะชอบแวะไปฟังเพลงที่วง The Impossible ไปบรรเลงเป็นประจำ ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะมาร่วมแสดงภาพยนตร์เรื่องดังอย่างชื่นรักเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อาต้อยนั้นรับบทเป็นพระเอก แสดงร่วมกับอาเปี๊ยกอรัญญา นางเอกสุดโด่งดังในยุคนั้น จุดเริ่มต้นนั้นครับนำไปสู่เส้นทางรัก จนมีทายาทก็คืออีฟพุทธิดา ครอบครัวอบอุ่นมีความสุข จนครั้งหนึ่งเกิดมรสุมครอบครัว เมื่ออาเปี๊ยกอรัญญานั้นป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองแตก ก็มีอาต้อยเศรษฐาคอยดูแลเคียงข้าง จนอาเปี๊ยกนั้นกลับมาเป็นปกติ กระทั่งกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นครอบครัวต้องเจอกับข่าวร้าย เมื่อพบว่าอาต้อยเศรษฐาตรวจพบป่วยเป็นมะเร็งปอด แต่อาต้อยนั้นก็มีกำลังใจดีมาตลอดจากภรรยา ครอบครัวคนรอบข้าง ที่สำคัญนะครับจากน้องมีบุญ หลานชายคนเดียวคอยเป็นยาใจให้กับคุณตาได้ชุ่มชื้น ตอนนั้นเหมือนอาการจะดีขึ้น ล่าสุดการรักษาอาการป่วยมีภาพที่อีฟลูกสาวนั้นเผยขณะที่คุณพ่อเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล มีกำลังใจจากอาเปี๊ยกภรรยาอยู่เคียงข้างไม่ห่าง โดยเฉพาะโมเมนต์ที่จับมือสามีเป็นกำลังใจ อีฟนั้นโพสต์ภาพนี้พร้อมแคปชั่นสั้นๆ แต่กินใจมากว่า คู่ชีวิต ส่วนความสุขสุดท้ายของอาต้อยเศรษฐาศิริฉายาก็คือเด็กน้อยคนนี้ครับ น้องมีบุญ ที่อีฟโพสต์คลิปและภาพน้องมีบุญนั้น คอยเข็นรถให้กับคุณตาเป็นบุรุษพยาบาลตัวน้อยๆ เรียกว่าเป็นโมเมนต์ประทับใจของตำนานวงการบันเทิง ก่อนที่อาต้อยเศรษฐาจะจากไปอย่างสงบ